ม่วงวันนั้นยังลืมเลยนั่น
พรานหมง ส.ภิญโญ กลับมารายงานตัวอีกแล้วครับเพื่อนๆ วันนี้ผมได้ขี่รถเลาะไปยังหมายเดิมเนาะ แถวสันต้นผึ้ง ไปเลยแล้วครับ แต่ทว่า น้ำเต็มแม่อิงหมดเลยครับผม <laughs> เพราะว่าเขาเพิ่งปล่อยมาจากกว๊านพะเยาเนาะ ตอนนี้ก็เลยไม่มีหมายไม่มีโม่งที่จะลงทอดแหครับ ก็เลยจำเป็นต้องเหลืออยู่หมายเดียวนี่แหละครับ นั่นก็คือที่นี่ ณ ลานธรรมที่เก่าที่เดิมนะครับผม จากการมาเฝ้าสังเกตดูไม่เห็นปลาออกเลย <laughs> สงสัยหมดเกลี้ยงแล้วมั้ง <laughs> โอเค ไม่เป็นไร อย่างน้อยๆ ก็มาคลายร้อนเนาะ อยู่บ้านมันก็ร้อนเปล่าๆ เปรี้ยๆ ไม่มีอะไร โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลุยกันเลยดีกว่าเนาะ ไปติดตามกันเลยครับเพื่อนๆ ตากล้องกิตติมศักดิ์ผ่านแผนนั่นเองครับผม จากที่ดูแล้ว ปลาไม่ออกเลย หมายก็วางนั่น ปลาดุกนั่นแล้ว พุ้นนะ ลายพุ้นนะ ตอดนี่ไปหาปุ้นเนาะ โอ้ นี่วะ ปลาอย่างนี้ โอ้ ควบกลางเลย ปอไง ไง โอ้ ยังออกกระต่ายอยู่ปู้นนะ เออ งมตานี้ก่อน ฮะ ไหน ไปก่อน โอ้ แหอยู่นี่แล้วก็นี่ หาปลาหมานกันครับ โอ้ย จุ่มกัน <laughs> เย็นเหมือนกันเว้ย <laughs> ข้างนี่โค ว้าว ม่วนนี่แต๊ โอ้ เห็นไปจะได้ของมันนี่ มันเป็นวงกลมวะ มันดึงมือเลยวะ ตอดควบกลางมาแต๊ๆ มา มันมีบัดนี้มาต้วงวะ ตะโควะ ไม่ดึง ไม่ทึก ไม่ทักเลย ออกไปหมดแล้วก็ป๋า โอ้ มันบ่มีว่ะ ดิ้นมาต้วง ยิงจะได้ก็แม่นกงนะ แป๋งตั้งหนึ่งไปตั้งหนึ่ง แป๋งตั้งหนึ่งไปตั้งหนึ่ง จะได้ก็ฮู้ อันนั้นยิงนกแบบจ่อๆ เลย ถูกนะ เกินไปละ จะได้ปลาสักตัวไหมเนี่ยวันเนี้ย <laughs> ทีแรกก็ฟาวเลย โล่งโซง ไม่มีอะไรสักอย่าง ดินมันจัดเหมาะ ถ้าเป็นปลากดอยู่นี่ใคร่เหมาะของอะ ไอ้เต็กม่วนแล้วเนี่ย ตอดขึ้นไปตะปุ้นบ่ ว้า ปลากอหลวงตัวนั้นขายได้ 100 เออ ไอ้แม็กก็จะตะขัวมันโป้งแหออกอะ กูจนแหเหลือเจ้นซอกนี่ก้า <laughs> ปลาเล็กปลาน้อยบ่ได้ แต่บ่มีด้วยแทน เอ๊ะ แปลกว่ะ เกี่ยมขนาดนั้นเลยเหรอ บ่เหลือเลยนี่ ป๋านี่ ไอ้ปลาเลยครับ มีแต่โคครับ นี่ กลางนี่ล่ะ <laughs> เรามีคนชี้เป้าครับ <laughs> คนทอดมองไม่เห็นแล้วครับ <laughs> มีคนชี้เป้าให้ ไม่รู้จะได้ผลหรือเปล่า ดินเหมาะแต๊ โอ้ เนี่ยแดน มันหล่อนางเนี่ยนกอะ โอ้ ตัวเนี้ยกา <laughs> วิด ว่าย่ำใส่ป๋าไปฮู้กี่ตั๋วปี้ ห้าตั๋ว แต่โอ้ยนะ บอกลุงเติงตอดลัด ลุงเติงได้ไหมฮะ ไปตอดอย่างกำแห เป็นปุ๊กขั้วอยู่ ตัวสุดท้ายนี่ก็สามปากอะ ช่วยกันลุ้มอะ ปะติ๊กก่อนนั่นน่ะ หลุดออกแหเตี้ย อ้อมตี้เฮาตอดหลังสุดนี่แหละ เลยมา ตี้ตังขวาน้อยๆ ข้ามหาบ้านนั่นน่ะ วะ ดึงบ่ดังอยู่เลยวะ เลี่ยนลิด ได้ลงอีกกะคลิปนี้ <laughs> ได้อีหอยมาหนึ่งตัว เล็กปลาน้อยมาได้ก็บ่มีว่าแทน จะมีไส้น้อยๆ เนี่ย ก็ทำเนี่ย เป็นปลากอมกระปุ้งมาตีซ้อยไปแล้วกับเดี๋ยวนี้สองรอบแล้ว เข้าแคมันเนี่ยก้า ลองขวางแคมันก่อน เสาะหาโคน ฮะ เดี๋ยวขวางนี่มันกำก่อน โอ้ย ขี้เปอะเยอะแยะเลย แต่ว่าถึง แต่ว่าที่ขี้ข้านไส้ก็ได้ เราถึงลำลูลำลู น้ำเย็นด้วย ติดตามวิถีชีวิต นะ โอ๊ย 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 อย่างกลางก็โอ้ย โคนักโอ้ย แคมอะ ได้ปลาค่าวโห นี่ นึกว่าเก้าปูน อิดรู้นี่ <laughs> ย่างลุยน้ำอีบ่ได้ ซิวปลาสร้อยก็ออกก็อย่าตอดละ ป้อมึง เหมาหน้ามาโตย โอ้ ออกปุ้น ไก๋แต่ว่า แต่มันเปลี่ยนก็รู้ว่ายืนคอยเนี่ย ปะใส่พี่น้อยเนาะ พี่น้อยก็เซาะหาโมงหั่น น้อยกับยศ <laughs> ปุ้นกับเซิงๆ ปุ้นก็ขี่รถห่อนกันเซาะหาหมายตอดแห เออ นั่น นั่นก็ว่า โอ้ ลุ้นกันครับเพื่อนๆ <laughs> จะได้เจอตัวไหม เออ จะลงมาได้หอยไงล่ะ งมหอยเอาบอกว่า เออ ว่าปุ๊บ กูเดินนะ โอ้โห ขี้โคทั้งนั้นเลย ปาดไม้นี่เห็น นี่คือโค คือเงา เห็นปะ โอ้โห โอ้ ขนาดขนอง ไหนนี่ <coughs> อ๋อ โอ้ย แต่ตัวว่าป่านี่ ครับ อย่างนี้ ป่าอย่างนี้ กดครับ กด มาแล้วครับ ป๋าหมานของเรา บุญอยู่ในโคนี่ครับ โอ้ ออกยาก เหง้ามีกะไม้เต็มแฟด น้อยนี่ กด แต่ว่า ไปเต็กจะได้มัน เต็กปฏิลง มันเป็นโค เอ้ย สุดยอดของโคครับ โอ้โห หมาน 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 ป๋าหมาน อ๋อ ไอ้ตัวนี้ <laughs> ตัวน้อยแต่น้อยว่ะ หลอดข้องเนาะ อาศัยข้องนะ ที่ใส่โคนี่คือของกับนี่นะ พ้นโคแล้วครับ อันนี้ก็ไปขี้เปอะครับ ตัวเดียวอีกอะนะ หอยครับ หอย โอ้ย ไม้ปักมือเลย อุ้ย ไปไหน โอ้ ออกต๋าแหบ่ได้ มันเปิดตี๋นซอยนะ ปลาตั๋วเต้าแอดนึ่ง อยู่ไก๋อะ อยู่ก๋างแหไว้ก่อน อุ้ย ดู สะบัดใส่หน้า โอ้ แบบสดๆ เนี่ย มันป๋าก็ว่า ไม้มันดีดดึงวะ ถ้าเป๋นต๋าไม้ดีดลงก็เหมือนกับป๋าดึงเนี่ย ไม้มันยอเซาะซ่อง มันเป็นเข็ด เป็นเข็ด <laughs> พูดตี๋นซ้ายกูตั๋วไอ้ต้นน่ะ <laughs> ได้นะ มันเล็กผันน้อยนะ ออกมาได้ เอ้า จะหนีไปอยู่หาเขียมอยู่นี่แล้ว <laughs> ปลาซิวปลาสร้อยครับ สมฉายานามเซียนปลาสร้อย <laughs> เซียนอีหอย เซียนปลาสร้อย ไหน ปุ้น พุทธบะ ตัวเดียวเองก้า สองตั๋ว ขมตั๋วสองตั๋วก็เพียอยู่นาเนาะ คอยแล้วคอยแหมนี่กะ <laughs> อุ๊ย ไปยังบ่ ไปแล้วครับ พรานแทนเมืองเหนือของเรา <laughs> สงสัยไปหาโบกละ วันนี้ผมก็อยู่คนเดียวละ เงียบกริบเลย ไม่มีใครเลย ระหว่างที่คอยปลาออกนี่ก็ไปไซแหก่อนดีกว่า เพราะแหมีแต่โคเต็มไปหมด ออกอีกปุ๊บ ไม่รู้ว่าจะทอดโดนหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ ไม่เจอปลา เจออีหอย ได้ปลาสองตัว ได้หอยสองแก่น <laughs> โอ้ ปลาในข้องเราออกหรือว่าปลาลงวะ อยู่นอกข้อง ดูก่อนนะครับเพื่อนๆ ปลาอะไรทำไมมันออกแรงจังวะ ในข้องเรามีแต่ปลากดตัวเดียวนี่หว่า หลังจากที่กินข้าวกินปลาเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาลงกันต่ออีกสักยกหนึ่งเนาะ ได้ไม่ได้ยังไงก็ไปว่ากันอีกทีแล้วกัน ตอนนี้ก็เวลาบ่าย 2 โมงแล้วครับ น่าจะหว่านแหได้อีกแค่ไม่กี่ทีอะก็คงกลับเข้าหมู่บ้านแล้วละครับเนาะ ได้ไม่ได้ก็ว่าไปตามน้ำก็แล้วกัน โอเค ลุยกันต่อเลยครับผม ปลาวิดกันทุกงับเลยครับ ตัวน้อยเหลือเกิน ใส่ลอดใต้แหหมด ว้าย <laughs> ปลาอยู่นอกแหครับ ตัวเล็กนิดเดียวเอง <coughs> เหยียบกริบ เจออะไรเลย ไม่ทิ่มไม่ข้องอะไรสักอย่าง <coughs> นี่หอยมาหนึ่งแกนละ ว้าเจอแล้วนึกว่าจะไม่มีตัวซะแล้ว <coughs> เงี้ยงด้วยครับ เป็นเงี้ยงด้วย ปลูกแน่เลยครับ เพื่อนๆครับ สำหรับในคลิปนี้ผมพรานหมง ส.ภิญโญก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ แล้วค่อยกลับมาพบเจอกันใหม่ในคราวหน้า สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกการติดตามรับชม และก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม บ๊ายบาย ไปละเด้อ ผลงานพรานหมงวันนี้ได้ปลานิดหน่อยเอง ก็แกงใส่หน่อไม้ส้มอยู่ ใส่หน่อไม้ส้มเยอะๆ ก็ได้กินคุ้มค่าครับเนาะ <laughs>